มันบางคนเขาว่าเลี้ยงลูก F ดี แต่มันก็ใช้เวลาหน่อยนะ F อะแต่ว่าซื้อแม่งัวเงี้ยมาลงทุนสูงพอออกลูกมา ลูก200,000 กว่าเนี่ย
ครับ
เหลือแม่กับลูกเหลือ500,000แม่กับลูกเลยขายลูกทิ้งไปเลยพอ6 เดือนขายทิ้งไปเหลือแม่250,000ค่อยเอาลูก
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมา เยี่ยมคอก วัวเลือดร้อยนะครับนะ บอกได้เลยว่าที่นี่วัวสวยมากๆพี่น้อง นะครับนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยยัง มีประสบการณ์การเลี้ยงวัวมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 ปีนะอาจจะเกือบถึง40 ปีด้วยซ้ำไปนะครับนะ เดี๋ยวจะพามาสอบถามรายละเอียด การเลี้ยงแล้วก็การดูแลที่นี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณลุงเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับผม สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณลุงแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนายมงคลเทศเรือง
ครับผมชื่อเล่นชื่อ
ลุงแดง
ลุงแดงนะครับคุณลุง ที่นี่หมู่บ้านอะไรครับคุณลุง
ว่านหนองใหญ่
หมู่บ้านหนองใหญ่
ภาควิว
ครับผม ตำบล
หนองปือ
หนองปลืออำเภอ
บางละมุง
บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะพี่น้องนะคุณลุงเบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับ
ชลบุรี 086
ครับ
845
ครับ ครับผมครับผม
2609
คุณลุงเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับคุณลุง
หลายสิบปี น่าจะ30 กว่าใกล้ๆ40 ปี
ครับเห็นบอกว่าตั้งแต่ลูกชายเด็กๆตอนนี้ลูกชายอายุ40เกือบ40
ลูกชายเล็กๆกับลูกชายผม40แล้วอะ
ปีประสบการณ์ที่นี่ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องประสบการณ์การเลี้ยงวัวแต่ว่านี่ฮะดูคอกคุณลุงนะครับนะคุณลุงไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเลยเกี่ยวกับคอกเกี่ยวกับ ฟาร์มเนี่ยฮะแต่ว่าวัวของคุณลุงเนี่ยราคาหลักล้านนะครับตอนนี้คุณลุงเคยเลี้ยงเยอะที่สุดกี่ตัวครับ
68 ตัว
68 ตัวเป็นสายพันธุ์อะไรฮะคุณลุง
มีชาลีเบนโซ่
ครับ
แล้วก็ไอ้ซูว่า
ครับ
แล้วก็ มันก็มาใส่พวกของเอเคเขาอะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็มาใส่พวกไอ้ ของ CY
ครับผม
KF
ครับ
เนี่ยรุ่นนี้ของ CY กับ CF
68ตัวนี่ลูกร้อยหมดเลยเหรอคุณลุง
ลูกร้อย
ลูกร้อยหมดเลยพี่น้อง68ตัวแต่ว่าปัจจุบันเหลือกี่ตัวคุณลุง
เหลือแม่5แม่
ครับ
ลูก2ลูก3
ครับเหลือ5แม่กับไอเด็กหนุ่มอีก3ตัวเป็น 8 ตัว
แต่ลูกขายไปอีกแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ขายไปตัวหนึ่ง
ลูกขายไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ
เหลือ7
ครับ วิธีการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรกมาคุณลุงเนี่ยเลี้ยงแบบไหนครับวัว
ก็เริ่มแรกก็ไปซื้องัว นำเข้าของกรมอะแม่แก่ๆ
ครับ ครับ
เป็นงัวขาว
ครับผม
แล้วก็เข้าคัดออก
ครับ
แต่ติดท้องคือว่าผมก็มีคนในอะ คือให้ล้วงดูว่ามันติดทองไหมติดทองก็ซื้อมา
ครับ
ก็ช่วยซื้องัวเสียเข้ามาด้วย
อืม
แล้วพอมามองเป็นลูกขาว
ครับ
ก็เป็นแม่ขาวผมก็มาเริ่มใส่แดงใส่แดง
ครับ
สองชั้นก็แดงหมดแล้ว
ครับ
ก็กลายเป็นงัวแดง
อืม ครับแล้วอย่างพวกอาหารการกินนะครับคุณลุง ตอนนี้คุณลุงใช้อาหารแบบไหนฮะ
ก็อาหารทำเอง
ครับ
ก็ซื้อกากมันมา
อืม
ใช้ปาล์ม
ครับ
ก็ผสมอะไม่สูตรอยู่หลายแล้วแต่วัตถุดิบ
ครับ
อาหารวัวไม่ยุ่งยากหรอก
ครับครับ
วัตถุดิบถ้าใส่ครบมันอ้วนจริงแต่ว่า มันสูงค่าใช้หุ้นมันสูงแค่ 3 4 5อย่าง
อืม
ก็พอแล้ว
ครับครับ
มีเกลือมีลำ มีปาล์มมีกากมันแล้วก็แคลเซียม
อืม
มันแค่นี้ก็พออยู่ได้แล้วเนี่ยผมใช้อยู่ 4-5 อย่างในตอนนี้
ครับผมต้นทุนเป็นไงบ้างคุณลุง
เพราะวัตถุดิบมันขึ้น นะ
ต้นทุนเป็นยังไงครับ
ต้นทุนก็ตกอยู่ 5-6 บาท
ต่อ
กิโล
ต่อกิโล
พอทำแล้ว
วันหนึ่งตอนเนี้ยวัว8ตัววันหนึ่งคุณลุงใช้กี่กิโล
มันกินตัวตก5 กิโลกว่า
แปด แปดตัวตกโลละ5 บาทใช่ไหม ห้าวันหนึ่งกิน5 กิโล
5ไม่เกิน6 โลอะตี6 โล
หกก็ต้นทุนตัวหนึ่งวันหนึ่งประมาณ30 บาท ไม่เยอะเลยนะพี่น้อง
พอค่าอาหารนะอาหารทำเองนะ
ครับอาหารทำเองนะครับ
อาหารซื้อมาโล10 บาทไม่ได้มันกินทั้ง 50-60 บาทแล้วข้าวอาหารนะ
อืม ครับผมครับผมคุณลุงมีสูตรคุณลุงถ้าใครอยากรู้โทรมาถามนี่คุณลุงบอกได้ไหม
ก็มีคนเข้าไปทำขายลาวอยู่แต่มันเยอะนะต้องทำให้ครบสูตรนะถึงจะขายได้
อ๋อ
มันมีกระถินกระเถิน
ครับ
มันมีหลายอย่าง
ครับ
แต่ผมก็มี พอว่างๆผมก็ไปตัดกระถินมาโม่ในเครื่องโม่กระถินตากแห้งแล้วก็ผสมไว้กับอาหารแล้วแต่อารมณ์เรา
อืม อืมคุณลุงมีสูตรเยอะแยะเลยนะครับนะเนี่ยฮะประสบการณ์เกือบ 40 ปี
กากมันเป็นยีนพื้น มันต้องมันเส้น
ยืนพื้นคือกากมัน
มันเส้นไม่ได้แพง
อ่าครับกากมันโลเท่าไหร่ครับคุณลุง
ใช้กากมัน ตอนนี้4 บาทกว่า
4 บาทกว่าอืม หลักๆนี่คือกากมันหนึ่งสองคืออะไรฮะ
ปาล์ม
ปาล์ม
กากปาล์ม
กากปาล์มสาม
ก็ลำอ่อน
ลำอ่อน
ยูเรียมีแพงยูเรียนี่แหละ
ครับแล้วก็ยูเรีย
ยูเรีย
ยูเรีย
เกลือก็ไม่แพง
อ๋อ
เกลือมัน100 โลมันใส่โลเดียวเอง
ครับ
ทางวัวกินหญ้านะ
ครับ
ถ้ากินฟางก็ใส่ได้โลครึ่ง
ครับ
ถ้ากินโลมันไม่ค่อยกินน้ำไง
อืมครับ
ขี้มันจะแข็ง
ครับ
ถ้างัวขี้แข็งนะมันไม่ค่อยอ้วน
ครับคุณลุงตัวนี้ขายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตัวแดงนี่ขายไปแล้ว
ตัวนี้ฮะ
ขายไปตั้งแต่เล็กจองว่า
อายุเท่าไหร่คุณลุงเนี่ย
อันนี้9 เดือน
พี่น้องดูวัว 9 เดือนนะวัว9
เข้า10 เดือนแล้ว
เดือนแดงเข้มมากๆครับ
ลูก CY
แดง แดงเม็ดมะขามเลยลูก CY ด้วย CY สายนอก CY นอกเนาะ
CY นอก
ครับผมเนี่ยฮะ
ลูก CY ไอ้086
CY 086เนี่ยครับ สวยมากๆพี่น้อง เนี่ยแล้วก็ทางนู้นก็เป็น ของคุณลุงตอนนี้เป็นเบอร์เป็น ตีเบอร์เป็นฟาร์มของคุณลุงหมดแล้ว RR นี่ย่อมาจากอะไรครับคุณลุง
ใช่ใช่ TRR ครับไม่ใช่ RR
T
TRR ตัวหน้าเป็นตัว T กับตัว R
อ๋อ TRR มัน 3ตัวนะพี่น้องนะดูโลโก้
เพราะมีหัว ครับ ครับ
TRR ย่อมาจากอะไรครับคุณลุง
เขาจะมาจากนามสกุลผม
อ๋อครับผมครับผมย่อมาจากนามสกุล เนี่ยฮะวัวของคุณลุง นะครับเนี่ยให้ดูเดี๋ยวพาไปดูแม่ลูก เพิ่งคลอดสวยมากพี่น้อง เนี่ยฮะอยู่ในคอกเนี่ยครับ เนี่ยครับผม
2 อาทิตย์
เพิ่งคลอดได้ 2 อาทิตย์นะครับ
ฝ่าๆเนี่ย ได้ 17-18 วันแล้ว
เป็นวัว สาวท้องแรกใช่ไหมครับคุณลุง
ถ้าหัวสาวท้องแรก
เนี่ยฮะวัวสาวท้องแรก
แม่มันของ SK สายพ่อมัน SK แม่มันนะ353ลูก353
ครับ สวยมาก แม่เขาก็ TRR นะพี่น้องนะ
5 TR
TRR 75
นั่น
แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวที่ 75 ในฟาร์มของคุณลุงถูกไหม
ครับ
ครับนะ ตัวนี้เพิ่งคลอดได้2 อาทิตย์
ฝ่า
ครับผม2 อาทิตย์กว่าๆ
7-8 วันนี้
ครับครับ
เหมาแม่งัวแก่ๆพอก็ได้ลูกก็ขายทิ้งหมด
ครับคุณลุงช่วง
พอลูก
สุดท้ายมีอะไรอยากแนะนำเกษตรกรมือใหม่บ้างไหมครับคุณลุง
ก็ไม่มีอะไรตอนนี้ก็เลี้ยงงัวต้นทุนมันถูก ต้นทุนเลี้ยงงัวแต่ต้นทุนอาหารนะมันถูกถ้าเราไม่มีเกี่ยวหญ้าเฉยๆก็ได้
ครับ
กิน ไม่เยอะหรอก
ครับ
มีเก็บ อยู่ใกล้ตลาดจะเก็บสับปะรดอะไรที่นั่นนะมาให้กิน
ครับ ต้นทุนราคาวัว
กินง่ายงัวมันกินอะไรกินได้
ต้นทุนราคาวัวอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าต้นทุนอาหารเนี่ยไม่แพงใช่ไหมคุณลุง
ไม่แพงไม่แพง
ครับอย่างที่คุณลุงบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ
ทำเองอะ มีรถปิกอัพก็ไปใส่มาเที่ยวก็กินไปนานเลย
ครับ
ผสมไว้ได้เป็นครึ่งปีอะผมผสมไว้
กี่ตัวครับ
ก็เนี่ย5 ตัวผมผสมที
อยู่ได้เป็นปีเลยเหรอคุณลุง
3 เดือน โอ้ผมผสมทีเป็นปีเลย
อืมไม่เน่าไม่เสีย
ไม่เสียใส่ถุง
อ๋อ ครับครับครับน่าสนใจ
แต่ใส่ที่โล่งนะหนูมันชกกัด
อ๋อต้องใส่ถุงฮีโร่
ที่เอาไว้อย่าไว้ที่ทึบกองไว้ที่โล่งๆ
ครับ
อย่าเอาอะไรไปปิดไว้ในร่มอะที่โล่งๆ
อืมเอาไว้ใต้หลังคาแต่ว่าเป็นที่โล่งๆ
ที่โล่งๆ
อย่าให้โดนฝนก็พอ ครับ
อยู่ได้นาน
ครับผม
สมอาหารไม่จำเป็นต้องเอาคนมาสมว่าถ้ามันอยู่ในโรงดีก็ ปิดมาให้หนูเข้านะเอา กากมันไปปูกับปาล์มปูข้างบนเป็นชั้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 นนั้นไม่ต้องผสม
ครับ
เอา ส่วนผสมเอาไว้บนเวลาจะกินก็ไปตักใส่รถเข็นมาเทเลย
อ๋อครับ
เมื่อก่อนตอนเยอะผมก็ทำอย่างนั้นกัน
นี่คือเป็นเทคนิคของคุณลุงนะ
อ้วนอ้วนยิ่งอันนี้อีก
ครับจะได้ไม่เหนื่อยด้วย
ไม่เหนื่อย
ครับ
ผมเลี้ยง2 คนนะ60-70 ตัว
ครับ
ทั้งงัวรับจ้างอ่ะ
อืม
มันเกือบ100อ่ะ
ครับผม
โอ้แต่ผมตีเบอร์ทุกตัวนะมันเป็น100ไปแล้ว
ครับ
พอมันออกมาจะไม่ได้อายุก็ซื้อแม่ซื้อลูกไปก็ให้เขาไปตีเขาเอง
ครับ
นี่ที่ไป ที่มันได้อายุ6 เดือนผมมาตีเกือบ100 ตัว80แล้ว81ตัวนี้แล้ว
ครับ
มันขายติดแม่ติดลูกไปเยอะ
ครับผม
เลี้ยงงัวไม่ขายไม่ได้หรอกไม่มีทุน
อ่าครับ
ขายไปเลี้ยงไป
ครับถ้ามือใหม่จริงๆคุณลุงแนะนำซื้อแบบไหนคุณลุง
มันต้อง มันบางคนเขาว่าเลี้ยงลูกเอฟดีแต่มันก็ใช้เวลาหน่อยนะเอฟอะแต่ว่าซื้อแม่งัวเงี้ยมาลงทุนสูงพอออกลูกมา ลูก200,000 กว่าเนี่ย
ครับ
เหลือแม่กับลูกก็เหลือ500,000แม่กับลูกเลยขายลูกทิ้งไปเลยพอ6 เดือนขายทิ้งไปเหลือแม่250,000ค่อยเอาลูก
อืม
ให้ต้นทุนแม่ลดเลย
ครับนี่คือเทคนิคของคุณลุงนะครับฟังไว้นะพี่น้องนะ
ผมจะขายอย่างนั้นแหละ
ครับ
ผมรีบเอาทุนขึ้นก่อน
ครับ
แล้วถ้าลูกสวย6 เดือนแล้วหย่านมปุ๊บมันแต่ที่ใช้เวลาหน่อย
ครับ
ขายแม่ไปเลยให้ท้องขายไปราคาเก่าอะ
ครับ
แต่พอแม่ท้องแล้วขายติดแม่ไปเลย แล้วเอาลูกไว้ทีนี้ทุนไม่มีแล้ว
อืม ครับ
เอาลูกไว้ เนี่ยผมก็ขายแม่ทิ้งนะผมเอาลูกไว้หมด
ทุนก็จะเหลือแต่อาหารอย่างเดียวละ
เหลือทหารทีนี้อยู่ได้แล้ว
เนี่ยฮะคือเทคนิค
ปีนขาย2 ตัว 3 ตัวพอแล้ว
ครับ มือใหม่เรียกคุณลุงว่าอาจารย์เรียกว่าครูหลายๆคนเลยนะครับนะเพราะว่า มาเอาวิชามาเอาความรู้จากคุณลุงเนี่ยเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นการทำเขาการทำคลอดการ ผสมอาหารต่างๆเนี่ยคุณลุงคิดค่าวิชาไหมเวลามีคนมาขอความรู้อย่างเงี้ย
ผมไม่ซื้องัวผมให้ไปหมดอ่ะผมพิมพ์ให้ไปเลย
อ๋อ
มีสูตร
ครับผมครับผม
ให้
ถ้าซื้อวัวกับคุณลุงเนี่ยคุณลุงให้สูตรไปด้วยเลยพิมพ์เป็นตัวหนังสือเป็นสูตรให้เลยใช่ไหม
ให้เลย
ครับผม
ให้เลือกเอาวัตถุดิบ
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้แถวบ้านมีไหมอะไร
ครับ
มีก็ให้มันใส่ได้วัตถุดิบมัน10 กว่าอย่างอะ
ครับ
งัวกิน 5-6 อย่างก็พอแล้ว
ครับผมโอ้วันนี้ดีใจมากเลยพี่น้องได้มาคุยกับกูรูวัวอีกท่านหนึ่งนะฮะนะประสบการณ์นี่ก็
กระถินกระถินเนี่ยเมื่อเราซื้อเครื่องสับหญ้ามาพยายามซื้อที่เครื่องสับกระถินได้สี่ใบมีดอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องโม่
ถามเขาใช่ไหมคุณลุง
สับตากแดดแห้งนะผสมกับอาหารเลย
กฐินนี่เป็นส่วนไหนฮะ
เป็นในสูตรมันมีบอกอยู่ใส่กระถิน
เป็นใบเป็นเม็ด
ไปตัดกิ่งเลยตัดกิ่งเลย
เป็นกิ่งเลยเหรอ
ทั้งต้นน่ะต้นเท่าดำมีกี่ขอ
ทั้ง อืมใช้ได้หมดเลย
ตัดแล้วรีบหอบขึ้นรถเลยอย่าให้ใบร่วง
อ๋อ
แล้วมันถึงก็มาใส่เครื่องโมตากเลย
ตัดทั้งต้นได้เลยเครื่องโม่นี่คือตัดทั้งต้นทั้งท่อนได้เลยใช่ไหม
แล้วก็ฝาด ฮะ ได้เนี่ยเครื่องตัวเนี้ยผมว่า
อ๋อ
ที่นั่นครอบแล้ว
ครับ นู่นนะฮะเครื่องคุณลุงอยู่ตรงโน้นนะครับ
นี่เหลือน้อยตัวผมไม่ได้โม่แล้ว
นะ เนี่ยครับพี่น้องครับดูสภาพ
ตอนเยอะผมใช้
ภายในคอกตรงนั้นก็จะเป็นโรงเก็บฟางของคุณลุงนะครับนะเนี่ยฮะ ผมบอกแล้วว่าคอกหลักพันนะแต่ว่ามูลค่าวัวเนี่ยหลักล้านพี่น้องเนี่ยฮะ ดูเอาไว้นะครับนะคือ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายกับการทำคอกเลยนะดูลงทุนที่วัวสักนิดนึงนะฮะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยฮะ
ขี้ก็ขายได้เยอะนะ
ครับผม
ขี้ก็สอบ50 บาท
ขี้ก็เป็นเงินอีกนะครับ
อย่าให้ปนทรายนะเก็บทุกวันนะผมเก็บทุกวัน
ครับ
เนี่ยผมไม่มีขายเลยนะ
อื
เนี่ยเขามาสั่งไว้อีก50นะ
ม ไม่มีให้เขาเลยใช่ไหม
ผมขายถึงเมืองเลยอะ
โอ้
เมืองเลยมาไต่ที10 ล้อ10 ล้อ
เขามาขนมาทุกเอาเองเลย
ทุกเอง
ครับ
แต่ผมขายส่งเข้าไป45ตอนนี้
อืม
เพราะผมไม่มีหญ้ามันกินฟาง
อืม
มันกินฟาง
ครับ
แล้วขี้งัวเรามันใส่มันอ้วนฝักต้นไม้มันจะงามฝักเขา
ครับ
พอของเขาไปใส่ไว้ในไร่ใน สวนอะหญ้ามันจะขึ้นเพราะงัวไร่ทุ่งอะมันจะกินเม็ดหญ้าเข้าไป
อืมครับผมครับผม
ของผมกินฟางไม่มีแล้วเสร็จแล้วมันกินอาหาร เพราะว่าใส่ยูเรียไปแล้วมันใช้งานไม่หมดมันก็อยู่ในขี้
อ่า
ไปใส่ต้นไม้งามผิดกันเลยกลับมาซื้อนี่หมด
อืมนั่นนะครับสูตรเคล็ดลับง่ายๆนะฮะไม่
เนี่ยออกไม่ทันนะงัวแค่นี้ไม่มีขี้งัวขายอ่ะ
<coughs> ส่วนมากกินฟาง ครับส่วนมากของคุณลุงกินฟางแล้วก็ขี้ออกมาเนี่ยจะไม่มีเม็ดหญ้าที่ปนออกมาเวลาเอาขี้งัวของคุณลุงไปใส่ต้นไม้ไปใส่สวนไปใส่อะไรเนี่ยก็จะไม่มีหญ้าไม่มีวัชพืชเกิดขึ้นมา
ใส่ไผ่ผักเผือก ไม่มีหญ้าขึ้
นั่นก็คือ
นน้อยอ่ะ
ครับเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับนะ
แล้วมันจะงามกว่าพวกงัวกินหญ้า
ครับครับ
พอมันกินอาหาร
ครับ
มันมีอาหารตกค้างอยู่ในนั้น
ครับ
มันมียูเรียเยอะ
ครับผม
ถ้ายูเรียใส่เยอะมันก็มากถ้ากินฟางถ้ามันงัวกินเยี่ยวต้องใส่ยูเรียเพิ่ม
ครับ
เพราะว่าท้องมันอืด
ครับผม
ที่จริงมันใส่ยูเรีย100 โล
ครับ
ใส่แค่2 โล
อืม
อาหารนะในสูตรนะรวมแล้วเป็น100 โลใส่ยูเรีย2 โล
ครับ
แต่ผมใส่2 โลครึ่ง กินฟาง
อืม ไม่เป็นอันตรายนะ
ไม่เป็นกินได้ไม่เกิน3
ครับ
โล
ครับครับครับ
3 โลใส่ได้
ครับ
แต่ใส่ไปแล้ว2 โลครึ่งมันยังกินเยี่ยวกันอยู่ก็ต้องเพิ่มแล้ว
อืมครับผม
ไม่งั้นงัวมันจะไปกินเยี่ยว
ครับ
ดูก็รู้พอตกมามันซดเยี่ยวก็ต้องเพิ่มยูเรียแล้ว
<laughs> ครับครับ <laughs>
ไม่ได้ ขี้แข็งก็ต้องเพิ่มเกลือ
ครับอ่า
เพราะกินฟางกินหญ้าลดเกลือลงแต่ขี้เหลวปูดเลยก็ไม่ได้
ครับ อืม ครับความรู้ล้วนๆนะพี่น้องนะฟังไว้นะครับนะ
เพราะว่าถ้าขี้เหลวปูดเนี่ยงัวถ่ายท้องแล้วไม่อ้วนแล้วเลี้ยงไงก็ไม่อ้วน
ครับ ครับ
ตั้งขี้เนี่ยนุ่มเนื้ออย่างเงี้ยไม่เหลวไม่แข็ง
ครับ
ต้องดูขี้มันเรื่อย พอได้สูตรของมันแล้วเราดีแล้วก็ผสมสูตรนี้แหละเกลือ
อืม ครับ
ยูเรียใส่ขนาดนี้
ครับผม
แล้วตอนที่แรกให้กินทีแรกก็ต้องดูมันก่อน มันจะเพิ่มอะไร ลดอะไรอยู่
ครับ
เพราะว่างัวมันไม่ค่อยเหมือนกันนะบางที่
ครับผม
ขี้เหลวก็ไม่ได้มันถ่ายท้อง
อืม
ขี้แข็งก็ไม่ได้ขี้ผูกไม่ได้เลย
ครับ
ขี้ผูกต้องใส่เกลือมันจะกินน้ำเยอะ
อ๋อจะทำให้
ไม่ใส่เกลือก็ต้องเอาน้ำราดฟาง
ครับผม
สมน้ำเกลือ กับน้ำตาลกากน้ำตาลราด
อ๋อ ครับนั่นแหละครับเทคนิค
เพราะเดี๋ยวมันจะขี้เหลว
ครับ
งัวขี้แข็งไม่ได้
ครับ
ไม่ค่อยอ้วนแล้วกินอาหารนี่อย่างหนึ่ง ต้องกินตลอด
ครับ
ถ้ากลัวเปลืองให้กินนะเพราะว่างัวมันจะกิน5 โลฝ่าไม่เกิน6 โลแต่เราว่าเปลืองไปอะให้กิน4 โลก็ต้อง4 โลตลอด
อืม
ให้มันกินหมดถ้าไปกินวันนี้5 โล5 โลหมดแล้วไม่ให้กินหยุด แล้วมีก็มาให้กินไม่ต้องให้กินดีกว่า
เพราะอะไรฮะ
เพราะไม่อ้วน
อ๋อ
เลี้ยงไงก็ไม่อ้วน
ครับ
พองัวจะอ้วนพอมันกินอาหารหลายวันมันจะฟื้นตัวขึ้นมาให้อ้วน
ครับ
ไม่มีตังค์ซื้ออาหารหยุด
ครับ
งัวจะเริ่มทรุดเลย พอทรุดปุ๊บมีอาหารซื้อไม่อีก
อ๋อ ครับ
ไม่กินพอเริ่มหมดเงินแล้วก็ มันจะทรงอยู่เงี้ย
อ๋อ ครับ
กินก็ต้องกินตลอดเขียนน้อยหน่อยแต่จะให้กินตลอด
อ่า
แต่มาอ้วนช้าหน่อยค่อยๆขึ้นแต่ไม่ทรุด
ครับ ครับก็คืออย่าให้ขาดอย่าให้ขาดช่วงอย่าให้ขาดตอน
อย่าให้ขาดช่วง
ครับ
ถ้าทุนน้อยให้กินน้อยแต่ถ้ากินตลอดกินทุกวัน
ครับ ครับ
วัวมันจะค่อยๆขึ้น
ครับผม
อย่าไปหยุดหยุดจะทรุดเลย
อ่าครับ
คนก็บอกเขาให้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนพอเห็นท่าอ้วนพอหยุดหน่อยเดี๋ยวไม่ตังไปซื้อมาไม่อ้วนกินเสียประโยชน์
ครับ
มันผุบเข้าผุบออกอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
วัวมันเคยกินนะ พอหยุดกินมันก็ทรุดเลยอะ
ครับ
สู้กินน้อยๆมีเท่าไหร่ให้กินไปพื้นๆเนี่ย
ครับ
มันจะค่อยๆขึ้นแล้วไม่ค่อยทรุด
ครับ
อันนั้น
วันนี้ความรู้มาเต็มพี่น้อง ความรู้มาเต็มเทคนิคมาเต็มเลยประสบการณ์ล้วนๆนะครับที่บอกออกมาเนี่ยนะฮะ
กินอาหารเนี่ยสำคัญที่สุด
ใครมือใหม่เนี่ยฟังไว้เลยครับ เอาละครับคุณลุงครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณมากๆครับ
เพราะว่ามัน
ครับพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ ได้ฟังคุณลุง เล่า ให้ฟังแล้วนะครับนะทั้งเทคนิคความรู้อะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งการเลือกวัวแม้กระทั่งการ ผสมอาหารแม้กระทั่งการให้อาหาร วันนี้ได้วิชาความรู้มากๆเลย พี่น้องท่านใดมีความ สงสัยหรือว่าอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกับคุณลุงได้นะครับนะ <coughs> เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ พูดจาภาษาวัวขอบคุณและสวัสดีครับ